นี่คือครั้งแรกของผมเลยนะครับที่ผมได้มาปางช้าง แล้วก็ปางช้างที่ผมมาเนี่ยอยู่ที่จังหวัดสกลนครนี่เอง ซึ่งนอกจากมีช้างโชว์แล้วก็ยังมีสัตว์เลี้ยงอื่นๆนะครับรวมถึงมีสวนสวยแล้วก็ร้านคาเฟ่ที่แสนจะอร่อยด้วย ซึ่งปางช้างที่นี่เขามีชื่อว่าช้างเผือกแคมป์ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับทางขึ้นวัดผาแด่นเรานี่เอง และแน่นอนนะครับไฮไลท์ของปางช้างก็คือน้องช้างนะครับที่นี่เขามี 2 ตัวนะฮะซึ่งน้องช้างเขาน่ารักมากเลยนะ ทั้งขี้อ้อนทั้งขี้เล่น แล้วเราก็ยังสามารถขึ้นนั่งเขาได้ สามารถดูโชว์ได้นะครับ ซึ่งที่นี่เขาจะมีการจัดแสดงเป็นรอบๆนะครับและนอกจากน้องช้างแล้วก็ยังมีน้องแกะนะครับ มีน้องหมู มีน้องกระต่ายนะครับ ซึ่งเราสามารถให้อาหารเขาได้ แต่ว่ามีไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากของที่นี่ก็คือคาเฟ่นะครับ ซึ่งนอกจากความสวยงามของที่นี่แล้ว เครื่องดื่มขนมแล้วก็อาหารที่นี่น่ากินมากๆเลยนะฮะ ซึ่งผมเองก็คงชิมไม่หมดนะครับ ก็เลยสั่งมาบางส่วนนะครับ ซึ่งมันก็อร่อยอย่างที่คิดไว้จริง ๆ ซึ่งปางช้างแห่งนี้มาไม่ยากนะครับ อยู่ใกล้ๆทางขึ้นวัดผาแด่นนี่เอง ว่างๆ แวะมาเที่ยวกัน